สวัสดีครับ ผมต๊อดจาก iPhonedroid dot net วันนี้มีมือถือรุ่นใหม่ประจำเดือนพฤษภาคมมาอัปเดตให้ทราบกันครับ ซึ่งในเดือนนี้ก็มีมือถือรุ่นใหม่เปิดตัวกันเพียบเลยครับ แล้วก็มีตั้งแต่ราคาหลักพันบาทไปจนถึงหมื่นบาท เดี๋ยวเราไปดูกันนะครับว่ามีรุ่นไหนน่าสนใจบ้างครับ แต่ก่อนจะไปดูนะครับ อย่าลืมช่วยกันกด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งเอาไว้ด้วยนะครับ ในเดือนพฤษภาคมนี้นะครับมือถือ Android ก็เปิดตัวหลากหลายรุ่นมากๆเลยครับ แล้วก็มีการพัฒนาเทคโนโลยีใหม่ๆที่ใส่เข้ามาให้เราใช้งาน โดยเฉพาะในรุ่นเรือธงหรือว่ารุ่น flagship ครับ แต่ถ้าใครสนใจ iPhone นะครับก็สามารถเข้าไปดูวิธีการเลือกซื้อ iPhone รุ่นที่เหมาะกับการใช้งานของเรานะครับในคลิปก่อนหน้านี้ รุ่นแรกนะครับก็คือ Poco เอฟ สี่ จี ที มือถือที่ออกแบบมาเพื่อการเล่นเกมโดยเฉพาะ ซึ่งดีไซน์ของรุ่นนี้นะครับก็มีความสวยและก็เท่ในตัวเลยครับ รวมไปถึงสีตัวเครื่องที่มีความคลาสสิก หน้าจอของรุ่นนี้นะครับก็มีขนาด หกจุดหกเจ็ด นิ้ว ความละเอียดระดับ Full เอช ดี Plus นะครับ และก็เป็นแผงหน้าจอ AMOLED รองรับการแสดงผลระดับพันล้านสีด้วย ในส่วนของความลื่นไหลหน้าจอนะครับ ก็รองรับอัตรา refresh rate ที่ หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิรตซ์ ตัวเครื่องรุ่นนี้นะครับก็มาพร้อมกับ Android สิบสอง และก็ครอบทับด้วย MIUI สิบสาม ครับ ส่วนตัวชิปประมวลผลนะครับที่เขาเลือกใช้ก็จะเป็น Snapdragon แปด Gen หนึ่ง ซึ่งก็เป็นชิปที่ดีที่สุดบนสมาร์ทโฟน Android ในตอนนี้ ในส่วนของการถ่ายรูปนะครับรุ่นนี้ก็จัดเต็มด้วยกล้องหลัง สาม ตัว กล้องหลักนะครับความละเอียดสูงสุดอยู่ที่ หกสิบสี่ ล้านพิกเซล แล้วก็มีกล้อง ultra wide และก็กล้อง macro ครับ อีกหนึ่งฟีเจอร์เด่นของรุ่นนี้นะครับก็คือแบตเตอรี่ สี่พันเจ็ดร้อย มิลลิแอมป์และก็รองรับชาร์จเร็วสูงสุด หนึ่งร้อยยี่สิบ วัตต์ เรียกได้ว่าชาร์จแป๊บเดียวก็เต็ม ถ้าใครเป็นสายเกมนะครับหรือว่าชื่นชอบในการเล่นเกม มือถือรุ่นนี้ถือว่าตอบโจทย์และก็น่าสนใจมากๆในตอนนี้ครับ ทางด้าน vivo นะครับก็มีการเปิดตัวมือถือรุ่นใหม่หลายรุ่นเหมือนกันในเดือนนี้ โดยรุ่นแรกนะครับก็เป็น vivo ที วัน เอ็กซ์ ซึ่งก็มาพร้อมหน้าจอ Full เอช ดี Plus นะครับแล้วก็รองรับอัตรา refresh rate อยู่ที่ เก้าสิบ เฮิรตซ์ ขนาดหน้าจอของรุ่นนี้นะครับอยู่ที่ หกจุดห้าแปด นิ้ว และก็ใช้ชิปเซ็ต Snapdragon หกแปดศูนย์ โดยรุ่นนี้นะครับก็มาพร้อมกับระบบ Multi Turbo ห้าจุดศูนย์ สำหรับระบายความร้อนและก็ช่วยเพิ่มประสิทธิภาพในการเล่นเกม ฟีเจอร์ด้านการถ่ายรูปของรุ่นนี้นะครับก็มีกล้องหลังทั้งหมด สาม ตัวด้วยกัน โดยกล้องหลักนะครับมีความละเอียดสูงสุดที่ ห้าสิบ ล้านพิกเซล แล้วก็มีกล้อง depth กับ macro นะครับอย่างละ สอง ล้านพิกเซล ส่วนแบตเตอรี่มีความจุ ห้าพัน มิลลิแอมป์และก็รองรับชาร์จเร็ว สิบแปด วัตต์ด้วยครับ รุ่นถัดมานะครับก็คือ vivo ที วัน ห้า จี โดยรุ่นนี้นะครับมาพร้อมชิปเซ็ต Snapdragon เจ็ดเจ็ดแปด จี ห้า จี ครับ แบตเตอรี่ของรุ่นนี้นะครับถือว่าชาร์จเร็วมากๆครับ หกสิบหก วัตต์ Flash Charge และหน้าจอขนาด หกจุดสี่สี่ นิ้ว เก้าสิบ เฮิรตซ์ เป็นแบบ AMOLED Halo Full View Display แถมมีระบบระบายความร้อนแบบ Vapor Chamber Cooling System นะครับเพื่อเพิ่มประสบการณ์การเล่นเกมที่ดีที่สุดครับ กล้องหลังของรุ่นนี้ก็จัดเต็มไม่แพ้รุ่นอื่นครับ โดยกล้องหลักเขามีความละเอียดสูงสุดอยู่ที่ หกสิบสี่ ล้านพิกเซล ส่วนกล้องหน้าเซลฟี่ สิบหก ล้านพิกเซล และก็แบตเตอรี่ สี่พันเจ็ดร้อย มิลลิแอมป์นะครับ อย่างที่บอกไปแล้วว่ารุ่นนี้รองรับชาร์จเร็วที่ หกสิบหก วัตต์ อีกหนึ่งรุ่นของ vivo ที่นำมาแนะนำกันในเดือนนี้นะครับ ก็คือ vivo วาย สามสาม ที ก็ถือว่าเป็นสมาร์ทโฟนน้องใหม่ที่คุ้มค่ามากๆอีกรุ่นครับ ด้วยสเปคที่ครบเครื่องทั้งหน้าจอ หกจุดห้าแปด นิ้ว refresh rate ที่ เก้าสิบ เฮิรตซ์ และก็ชิปเซ็ต Snapdragon หกแแปดสิบ ส่วนแบตเตอรี่ให้มา ห้าพัน มิลลิแอมป์และก็รองรับชาร์จเร็ว สิบแปด วัตต์ ในขณะที่กล้องหลังนะครับก็มีถึง สาม เลนส์ โดยกล้องหลักความละเอียด ห้าสิบ ล้านพิกเซล และก็มีกล้อง depth กับกล้อง macro อย่างละ สอง ล้านพิกเซล ส่วนกล้องหน้าก็มีให้ถึง สิบหก ล้านพิกเซล เซลฟี่กันได้อย่างสวยคมชัดแน่นอน ในเดือนนี้ Realme ก็มีการเปิดตัวสมาร์ทโฟนรุ่นใหม่ล่าสุดนั่นก็คือ Realme เก้า ซึ่งก็มาพร้อมกับกล้องหลังที่ถ่ายได้สว่างคมชัดมากขึ้น โดยมีการใช้เซ็นเซอร์กล้อง Samsung ISOCELL เอช เอ็ม หก ความละเอียดสูงสุดถึง หนึ่งร้อยแปด ล้านพิกเซล ซึ่งเป็นการรวม เก้า พิกเซลเป็นหนึ่งเดียว ทำให้รับแสงได้มากขึ้น เมื่อเทียบกับเซ็นเซอร์รุ่นเก่าก่อนหน้านี้ ในส่วนของหน้าจอแสดงผลนะครับ ก็มีขนาด หกจุดสี่ นิ้ว Super AMOLED Refresh Rate ที่ เก้าสิบ เฮิรตซ์ และก็มาพร้อมกับ Android สิบสอง ครอบทับด้วย Realme ยู ไอ สามจุดศูนย์ และก็ชิปเซ็ตที่รุ่นนี้เลือกใช้นะครับ ก็จะเป็น Snapdragon หกแปดศูนย์ สี่ จี ส่วนแบตเตอรี่ ห้าพัน มิลลิแอมป์ก็รองรับชาร์จเร็วที่ สามสิบสาม วัตต์ด้วยครับ มาต่อกันที่อีกหนึ่งรุ่นของ Realme นะครับ นั่นก็คือ Realme เก้า Pro Plus Free Fire Limited Edition ซึ่งก็เป็นมือถือนะครับที่ออกแบบมาเพื่อเกมเมอร์โดยเฉพาะ เรียกได้ว่าเป็นความร่วมมือกันระหว่าง Realme และก็เกมยอดฮิตอย่าง Free Fire ซึ่งความพิเศษของรุ่นนี้นะครับก็มีตั้งแต่แพ็กเกจใหม่ และก็ดีไซน์ตัวเครื่อง รวมไปถึงซอฟต์แวร์ภายในด้วยครับสำหรับหน้าจอก็มีขนาด หกจุดสี่ นิ้ว Full เอช ดี Plus และก็เป็นแผงหน้าจอแบบ Super AMOLED รองรับ refresh rate ที่ เก้าสิบ เฮิรตซ์ ส่วน Touch Sampling Rate นะครับสูงสุดที่ สามร้อยหกสิบ เฮิรตซ์ นอกจากนี้ก็ยังมาพร้อม Android สิบสอง และก็ครอบทับด้วย Realme ยู ไอ สามจุดศูนย์ ส่วนชิปเซ็ตนะครับเลือกใช้ MediaTek Dimensity เก้าสองศูนย์ ห้า จี นอกจากในเรื่องของการเล่นเกมแล้วนะครับรุ่นนี้ยังจัดเต็มในเรื่องของการถ่ายรูปด้วยครับโดยกล้องหลักของเขามีความละเอียดสูงสุดที่ ห้าสิบ ล้านพิกเซล แล้วก็มีกล้อง Ultra Wide รวมไปถึงกล้อง macro ด้วย ตัวเครื่องรองรับ ห้า จี แบบ Dual Mode และก็แบตเตอรี่ สี่พันห้าร้อย มิลลิแอมป์รองรับชาร์จเร็ว หกสิบ วัตต์ Super Dart Charge เรียกได้ว่าชาร์จแป๊บเดียวก็หยิบไปเล่นเกมต่อได้ทันทีเลยครับ ทางด้าน Oppo นะครับในเดือนนี้ก็มีการเปิดตัว Flagship รุ่นใหม่ นั่นก็คือ Oppo Find เอ็กซ์ ห้า Pro ห้า จี ซึ่งก็เป็น Flagship ที่เน้นในเรื่องการถ่ายรูปโดยเฉพาะเลยครับ ด้วยฮาร์ดแวร์และก็ซอฟต์แวร์ที่พัฒนาร่วมกันกับ Hasselblad ทำให้โทนสีของภาพนะครับเป็นเอกลักษณ์เฉพาะตัว อีกทั้งยังมาพร้อมชิป MariSilicon X Imaging เอ็น พี ยู ซึ่งก็เป็นชิปประมวลผลภาพใหม่นะครับทำให้ภาพถ่ายและก็วิดีโอกลางคืนถ่ายออกมาได้ดีอย่างที่ไม่เคยมีมาก่อน ในส่วนของดีไซน์ตัวเครื่องนะครับ เรียกได้ว่าสวยหรูและก็พรีเมียมมากๆเลยครับ และก็หน้าจอของรุ่นนี้นะครับก็มีขนาด หกจุดเจ็ด นิ้ว รองรับ refresh rate อยู่ที่ หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิรตซ์ โดยมาพร้อม Android สิบสอง และก็ครอบทับด้วย ColorOS สิบสอง ในส่วนของชิปประมวลผลนะครับก็จัดเต็มสมกับเป็นเรือธง ซึ่งก็เป็นชิปเซ็ต Snapdragon แปด Gen หนึ่ง นั่นเอง และแบตเตอรี่ของรุ่นนี้นะครับก็มีความจุอยู่ที่ ห้าพัน มิลลิแอมป์รองรับชาร์จเร็วอยู่ที่ แปดสิบ วัตต์ SuperVOOC และก็รองรับชาร์จไร้สายนะครับอยู่ที่ ห้าสิบ วัตต์ AirVOOC ด้วยครับสำหรับแฟนๆ OnePlus นะครับก็สิ้นสุดการรอคอยสักทีนะครับ เพราะว่า OnePlus สิบ Pro ก็เปิดตัวในไทยเรียบร้อยแล้ว โดยรุ่นนี้นะครับก็มาพร้อมกับหน้าจอแสดงผล AMOLED แอล ที พี โอ ส สองจุดศูนย์ ขนาด หกจุดเจ็ด นิ้ว และก็ความละเอียดนะครับอยู่ที่ Quad เอช ดี Plus ซึ่งแน่นอนนะครับว่ามาพร้อมชิปเซ็ต Snapdragon แปด Gen หนึ่ง และก็แบตเตอรี่ ห้าพัน มิลลิแอมป์รองรับชาร์จไวอยู่ที่ แปดสิบ วัตต์ และก็ชาร์จไร้สายที่ ห้าสิบ วัตต์ ในส่วนของกล้องถ่ายรูปนะครับก็จะมีกล้องหลังทั้งหมด สาม ตัว โดยกล้องหลักนะครับความละเอียดสูงสุดอยู่ที่ สี่สิบแปด ล้านพิกเซล เป็นเซ็นเซอร์ Sony ไอ เอ็ม เอ็กซ์ เจ็ดแปดเก้า แล้วก็มีกล้อง Ultra Wide นะครับความละเอียดสูงสุดอยู่ที่ ห้าสิบ ล้านพิกเซล ซึ่งให้มุมกว้างอยู่ที่ หนึ่งร้อยห้าสิบ องศา เรียกได้ว่ากว้างสุดๆไปเลยครับ อีกหนึ่งรุ่นใหม่ของ OnePlus นะครับนั่นก็คือ OnePlus Nord ซี อี สอง ห้า จี รุ่นนี้นะครับก็เป็นสมาร์ทโฟนสุดคุ้มตามสโลแกน A little more than you expect นะครับซึ่งก็มาพร้อมกับชาร์จเร็ว หกสิบห้า วัตต์ SuperVOOC แล้วก็มีกล้องหลังด้วยกันทั้งหมด สาม ตัวความละเอียดสูงสุดอยู่ที่ หกสิบสี่ ล้านพิกเซล โดยหน้าจอของรุ่นนี้นะครับก็เป็นแบบ Fluid AMOLED รองรับ refresh rate อยู่ที่ เก้าสิบ เฮิรตซ์ ส่วนชิปเซ็ตนะครับรุ่นนี้ก็เลือกใช้ MediaTek Dimensity เก้าร้อย Octa Core มาต่อกันที่ Samsung Galaxy เอ เจ็ดสาม ห้า จี ซึ่งก็เป็นสมาร์ทโฟนตัวท็อปรุ่นใหม่ล่าสุดนะครับใน A Series ของ Samsung รุ่นนี้ก็มาพร้อมกับหน้าจอแบบ Super AMOLED Plus แบบ Infinity O ขนาด หกจุดเจ็ด นิ้ว และก็ความคมชัดระดับ Full เอช ดี Plus ใช้งานก็ได้ลื่นๆด้วย refresh rate หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิรตซ์ และก็ใช้ชิปเซ็ต Snapdragon เจ็ดเจ็ดแปด จี ห้า จี ด้วยครับ ฟีเจอร์ด้านการถ่ายรูปก็มีกล้องหลังด้วยกัน สี่ ตัวครับ โดยกล้องหลักความละเอียดอยู่ที่ หนึ่งร้อยแปด ล้านพิกเซล แล้วก็มีทั้งกล้อง Ultra Wide กล้อง macro แล้วก็กล้อง Depth ในส่วนของกล้องหน้าเซลฟี่ก็มีความละเอียดสูงถึง สามสิบสอง ล้านพิกเซล และแบตเตอรี่ของรุ่นนี้นะครับก็มีความจุอยู่ที่ ห้าพัน มิลลิแอมป์รองรับชาร์จเร็ว ยี่สิบห้า วัตต์ อีกทั้งยังมาพร้อม Android สิบสอง และก็ One ยู ไอ สี่จุดหนึ่ง ตั้งแต่แกะออกจากกล่องด้วยครับ มาต่อกันที่น้องเล็กใน A Series รุ่นใหม่ล่าสุดนะครับ นั่นก็คือ Galaxy เอ สองสาม รุ่นนี้เขาก็มีสโลแกนที่ว่าเก่งไม่กัก ด้วยสเปคที่ให้มาแบบสุดคุ้มนะครับชิปเซ็ต Snapdragon หกแปดศูนย์ และก็หน้าจอใหญ่ หกจุดหก นิ้ว มาพร้อม Android สิบสอง และก็ One ยู ไอ สี่จุดหนึ่ง ครับ แล้วก็กล้องหลังนะครับ มีด้วยกันทั้งหมด สี่ ตัว โดยกล้องหลักความละเอียดสูงสุดอยู่ที่ ห้าสิบ ล้านพิกเซล มีทั้งกล้อง Ultra Wide กล้อง Depth แล้วก็กล้อง macro เรียกได้ว่าให้มาครบเลยครับในรุ่นนี้ ในส่วนของกล้องเซลฟี่ก็ให้มาถึง แปด ล้านพิกเซล และก็แบตเตอรี่ ห้าพัน มิลลิแอมป์รองรับชาร์จเร็วที่ ยี่สิบห้า วัตต์อีกด้วยครับ และสำหรับใครที่ชอบสเปคคุ้มเกินราคานะครับ Samsung ก็มีรุ่นใหม่อย่าง Galaxy เอ็ม สามสาม ห้า จี รุ่นนี้นะครับก็มาพร้อมกับหน้าจอ หกจุดหก นิ้ว ความละเอียดระดับ Full เอช ดี Plus และก็รองรับ refresh rate หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิรตซ์อีกด้วย ชิปเซ็ตที่เลือกใช้ในรุ่นนี้นะครับก็จะเป็น Exynos หนึ่งสองแปดศูนย์ Octa Core และก็มาพร้อมกับ แรม แปด กิก ความจุตัวเครื่อง หนึ่งร้อยยี่สิบแปด กิก และก็รองรับ Micro เอส ดี Card สูงสุดอยู่ที่ หนึ่ง เทราไบต์อีกด้วยครับ ด้านการถ่ายรูปก็จัดเต็มเหมือนกันนะครับ เพราะว่ากล้องหลังมีถึง สี่ ตัว โดยกล้องหลักนะครับความละเอียดสูงสุด ห้าสิบ ล้านพิกเซล และก็ให้มาครบเลยครับ ไม่ว่าจะเป็นกล้อง Ultra Wide กล้อง depth และก็กล้อง macro และก็แบตเตอรี่ของรุ่นนี้ก็มีความจุ ห้าพัน มิลลิแอมป์รองรับชาร์จเร็ว ยี่สิบห้า วัตต์อีกด้วยครับ เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับมือถือรุ่นใหม่ที่เปิดตัวในเดือนพฤษภาคมนี้ ต้องบอกเลยว่าแข่งขันกันดุเดือดจริงๆครับ แล้วก็มีมาเกือบทุกค่ายเลย และถ้าเพื่อนๆคนไหนนะครับอยากให้แนะนำรุ่นไหนเป็นพิเศษ หรือว่าสอบถามเพิ่มเติมก็สามารถคอมเมนต์กันไว้ได้ครับ ดูคลิปนี้จบแล้วอย่าลืมช่วยกันกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe แล้วก็กดกริ่งรับการแจ้งเตือนเอาไว้ด้วยนะครับ เดี๋ยวพอมีคลิปใหม่ๆมาจะได้ไม่พลาดกันครับ สวัสดีครับ